มุมมองของผมเนี่ย พี่ซอพี่เอ็ม feel เหมือนเนวิลอองลีกันอะไรก็ ผมว่ายิ่งกว่าอีก เพราะว่าที่ต่างประเทศคือวิธีการคล้ายคลึงกัน คือเอานักฟุตบอลมายืนมาพูด มาคุยกับแฟนบอลมาคุยกับคนดูหลังเกมในในมุมมองต่างๆ
อืม
แต่ว่านักฟุตบอลต่างประเทศอ่ะมันมัน worldwide มากทั้งเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยมัน worldwide มากมัน
อ๋อใช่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 
คือนักเตะในสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นแกรี่เนวิลหรือใครก็ตามอ่ะที่ที่เอามาทำงานอ่ะเชียเรอร์ลีโออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือเขาไม่ได้รู้จักนักเตะทุกคน
อ๋อถูกต้องเขาไม่รู้จักนักเตะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะตามสโมสรที่เขารู้จักแต่ว่าความที่ได้จากพี่ซอกับพี่เอ็มอะคือแก
ถูก
mass
ใช่คือ
อืม
รีซอร์กับอนาวินอะในประเทศไทยอะแตกต่างจากพรีเมียร์ลีกสองอย่างหนึ่งสองคนนี้มันเพิ่งเลิกเล่น มันยังรู้จักนักเตะทุกคน
อ่าใช่ ถูกแล้วแล้วอย่างพี่เอ็มเล่นมาแล้วทุกลีก
อ่า
และคว้าแชมป์ทุกรายการที่มีในประเทศมาแล้ว
ใช่ ใช่ อย่างที่สองคือสองคนเนี้ยรวมกันอะเล่นผมว่าบวกกันอะผมว่าเล่นเกินสิบทีม
เออ
อ่ะคนละห้าหกทีมอย่างเงี้ยคือมันแทบจะครอบคลุมกับนักเตะหรือว่าโค้ชหรืออะไรทุกทีมอะ
เออ ใช่ใช่
คือมันไปสนามไหนมันก็คือหมดอะ
อันนี้จริง
ถูกไหมถ้าเออคือสองคนเนี้ยหรือว่าอาจจะบวกกับสมมุตินะที่ที่เอามาอย่างเย็นอย่างตองหรืออะไรก็ได้อะ
อ่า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 
คือบวกบวกเข้าไปอะผมว่ามันมันคือกับทุกสนามแล้วก็ทัชจริง
อ่า
หลายสนามที่แต่ละคนไปเนี่ยคือเขาเคยไปเยือนจริง
ถูกต้องเขาก็พยายามจะวาง story ว่าพี่ซอหรือพี่เอ็มใครที่ไปเนี่ยจะพยายามให้เป็นทีมเก่าหรือเป็นคนที่ตัวเองคุ้นเคย